ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ กำลังติดตามการเดินทางของคณะสงฆ์ ในโครงการจาริกธุดงค์ แดนพุทธภูมิ วันนี้คณะสงฆ์ได้เดินทางมาที่ วัดพระเชตวันที่ เมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นวัดที่ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างถวายพระศาสดา ที่เมืองสาวัตถี ในสถานที่แห่งนี้ก็มี สถานที่ที่สำคัญหลายที่เมื่อเช้า คณะสงฆ์ก็ได้ประกาศ ไปกราบสักการะ มูลคันธกุฎีของพระศาสดาที่พระเชตวัน และรอบๆบริเวณก็จะมีกุฏิของ พระมหาสาวก หลายรูปนะรอบๆบริเวณ และการที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่อยู่ ด้านหลังอาตมาหรือว่าด้านหน้าท่านทั้งหลายก็คือต้นอนันทโพ ต้นอนันทโพเนี่ย เป็น ต้นโพที่พระอานนท์และก็อนาถบิณฑิกะเศรษฐี และก็พระโมคคัลลานะ ได้ดำเนินการในการปลูกเพื่อให้ ผู้คนที่เดินทางมาที่พระเชตวันเนี่ย ได้กราบไหว้สักการะบูชา ว่ากันว่า ในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ย พระศาสดาได้ ทรงประทับจำพรรษาที่นี่ 19 พรรษา ที่สาวัตถีเนี่ย 25 พรรษาที่ บุพารามอีก 6 พรรษา รวมแล้วเป็น 25 พรรษา เมื่อผู้คนมากราบพระศาสดาเนี่ยก็จะมีบางช่วงที่พระศาสดาเสด็จไปที่อื่น ก็คือไปโปรด ผู้คนใน ที่ต่างๆ ที่พระศาสดาเดินทางไป ผู้คนที่เดินทางมาที่พระเชตวันเนี่ย ก็ไม่เห็นพระศาสดา ก็พากันเสียใจก็ว่าได้ มาแล้วไม่ได้กราบไม่ได้สักการะพระองค์ ก็เลยว่าทำอย่างไรจะให้ มีเครื่องหมายที่เป็นเครื่องแทนพระองค์ ก็เลยได้กราบ ทูล พระพุทธเจ้าว่า อยากจะขออะไรที่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ ซึ่งก็ได้รับความ พระมหากรุณาหรือว่าได้รับความเมตตาจากพระองค์ท่านว่า ต้นโพนี่เป็นเครื่องที่เกี่ยวข้องจะเรียกว่า อุเทสิกะเจดีย์ คือเจดีย์ที่เป็นเครื่องสักการะระลึกถึงพระศาสดาเนี่ยก็จะมีพระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์นี่ก็หมายถึงว่า เมื่อพระศาสดาได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็จะมีพระธาตุของพระองค์เนี่ย ไว้เป็นที่กราบสักการะบูชา อย่างที่พวกเราไป ตามพระธาตุต่างๆที่มีตำนาน มีเรื่องเล่าว่าอันนั้นเป็นพระธาตุของ หรือว่าพระสารีริกธาตุของพระศาสดาอันนั้นคือหลังจากพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แล้วก็มีธรรมเจดีย์ก็คือคำสอน ของพระศาสดาที่พระศาสดาได้ยกให้เป็น ศาสดาก็คือพระธรรมวินัย ที่เราจะต้องให้ความเคารพ ในการศึกษาก็ดี ในการประพฤติในการปฏิบัติก็ดี หรือว่าในการนำไปเผยแผ่ประกาศให้เกิดประโยชน์ก็ดีแล้วก็บริโภคเจดีย์ บริโภคเจดีย์นี้ก็คือสถานที่ที่ พระองค์ได้ทรงใช้ในที่ต่างๆ ที่ประทับก็ดี ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็ดี <coughs> ในที่ประทับก็ดีอะไรลักษณะนั้น แล้วก็สถานที่ที่เกี่ยวข้องที่เรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์คืออาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ เป็นสถานที่ก่อสร้างแต่ว่าเกี่ยวเนื่องอย่างต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระอานนท์ก็เลยได้ ประชุมตกลงกันระหว่างพระอานนท์พระโมคคัลลานะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีพระเจ้าปเสนทิโกศล ตกลงก็เลยให้พระโมคคัลลานะเนี่ย ไปอัญเชิญ หรือว่าไป เอา เมล็ดต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ด้วยฤทธิ์ โดยที่เมล็ดเนี่ยร่วงหล่นลงมายังไม่ถึงพื้นแต่ว่าก็แนวผ้ารองรับ แล้วก็นำมาปลูกที่นี่ โดย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีพระอานนท์ ในการดำเนินงานปลูกตั้งแต่ 2,600 กว่าปี ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ก็เลยเป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญอีกที่หนึ่ง ของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะที่พระเชตวันมหาวิหาร เวลาผู้คนมากราบไหว้ ก็จะมาที่ต้นอนันทโพธิ์นี้ด้วยเพื่อให้เรารำลึก ถึงคุณของพระศาสดา ซึ่งเป็นอุเทสิกะเจดีย์ ให้เราได้เกิดความศรัทธายิ่งขึ้น ให้เราได้ตั้งใจในการปฏิบัติยิ่งขึ้น เพื่อที่ให้เราได้รับประโยชน์คุณค่าจากธรรมะจากคำสอนของพระศาสดา วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาที่ พระเชตวันมหาวิหารก็เลยอยากให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชม บริเวณสถานที่และก็ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เรียกว่าอนันทโพธิ์ที่พระเชตวันด้วย อันนี้ก็คือรอบๆบริเวณ อันนี้ก็จะมีพระคุณเจ้า และก็ญาติโยมได้มากราบสักการะ ช่วงนี้ ใบของ ต้นโพก็ร่วงหล่นไปกำลังแตกหน่อใหม่นะ ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ผู้คนก็มากราบสักการะอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเหมือนช่วง หน้า มกราธันวามกรากุมภา อันนี้ก็ให้ท่านได้ชมรอบๆบริเวณ ต้นอานันทโพที่ พระอานนท์พระโมคคัลลานะอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้นำมาปลูกที่พระเชตวัน ก็คือสถานที่แห่งนี้ ให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะระลึกถึงพระศาสดา ในช่วงที่พระศาสดา เสด็จไปที่อื่นในครั้งสมัยพุทธกาล พอมาถึงพระเชตวันก็ได้เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็ยังเป็นที่ให้เกิดความรู้สึก เป็น ปิติ ในการที่ได้มาเห็นสถานที่แล้วก็เครื่องหมาย อันนี้ก็ ผู้แสวงบุญจากเมืองไทย โดย ร่วมเดินทางกับคณะจาริกธุดงค์ อันนี้คือณเบนวรวิทย์ทับลา กับคุณตา แล้วก็มีคณะ ศรัทธาที่ร่วมเดินทางด้วย ต้นไม้ที่มีอายุเป็นพันๆปีทีนี้จะต้องมีความพิเศษ ที่มีอายุยืนยาวขนาดนี้ อันนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะจากรัฐบาลอินเดีย ที่ดูแลต้นไม้ต้นพิเศษ การสักการะบูชาเนี่ยเป็นการสักการะเพื่อรำลึกถึงคุณของพระศาสดา เพราะถ้าการสักการะของเราเนี่ยเป็นการสักการะบูชาด้วยการอ้อนวอน หรือว่าบนบานที่จะให้เกิดความสำเร็จเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แนวทางของพระศาสนา เพราะว่าพระศาสดาเนี่ย ให้เราได้เข้าไปสู่การประพฤติการปฏิบัติ พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีเหตุผล เวลาที่เรามากราบสักการะบูชาเราก็อธิษฐานจิต อธิฐานะ คือการกระทำอะไรที่ยิ่ง ถ้าเราอยากมีความสำเร็จอยากมีความเจริญ ทางโลกในการดำเนินชีวิตค้าขายก็ดีการพัฒนาอะไรต่างๆก็ดีเราจะต้องกระทำในสิ่งเหล่านั้นอย่างยิ่ง ก็คือต้องใส่ใจต้องตั้งใจ ต้องศึกษา ในการที่จะให้เกิดความเข้าใจว่าจะทำอย่างไรให้เกิดความเจริญ การมากราบสักการะ สถานที่สำคัญ ทางพุทธศาสนา อันนี้เราก็จะต้องระลึกถึงธรรมคำสอนพุทธเจ้าว่า พุทธเจ้าสอนให้เราเข้าไปสู่การปฏิบัติ ถ้าเราอยากได้อะไร เราก็ต้องศึกษาให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร แล้วเราก็จะต้อง ศึกษาว่า สิ่งที่เป็นเครื่องขวางกั้น หรือว่าเป็นอุปสรรคนั้นมีอะไรที่เราจะต้องป้องกัน หรือว่าละ อะไรที่ไม่ทำให้เราเกิดความเจริญ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สามารถที่จะสำเร็จได้เจริญได้ ถ้าเราตั้งใจถ้าเรามีความเพียรพยายาม แล้วเราก็ค่อยมาหาวิธีหรือว่าให้เราได้เข้าใจในวิธีว่าเราจะต้องเริ่มต้นอย่างไร เราจะต้องปฏิบัติอย่างไร ในการที่จะให้เกิดความสำเร็จด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความเพียรด้วยความอดทน ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ในวันนี้ แต่ถ้าเราตั้งใจการกระทำสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดผลสำเร็จได้ อันนี้เป็นแนวทางที่สำคัญ ในการปฏิบัติในพระศาสนา เพื่อไม่ให้เราหลง ไม่ให้เรางมงาย หรือว่าอ้อนวอนโดยที่ไม่มีเหตุผล เพราะว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ถ้าเราไปลุ่มหลงโดยที่ไม่มีเหตุผล บางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้เกิดความเสียหายเสียเวลา หรือว่าทำให้เรานี่ เกิดความสำคัญผิด ในการปฏิบัติก็ได้ พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่จะให้เราเรียนรู้ความจริง เพื่อให้เราได้เข้าใจในความจริง แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติ ในธรรมะคือธรรมชาติในความจริงนั้นอย่างถูกต้องเหมาะสม และสามารถที่จะเข้าใจในความจริง ในการที่จะ ยกระดับจิตใจของเราเนี่ย ให้สามารถที่จะมีปัญญา ไม่เข้าไปหลงไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น และสามารถที่จะเอาประโยชน์ ในการเป็นอยู่ก็ดีในการปฏิบัติก็ดี ทั้งประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ภายภาคหน้า แล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่ง ฉะนั้นวันนี้คณะสงฆ์และก็ ญาติโยมได้ร่วมเดินทางมากราบสักการะที่พระเชตวัน ก็เพื่อยังให้เกิดความศรัทธา ในพระศาสนาให้ยิ่งขึ้น เพื่อที่จะนำความศรัทธานี้ไปทำคุณงามความดี หรือว่าเป็นกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิต แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องที่จะ นำพาให้เกิดความเจริญ ในการดำเนินชีวิตในการประพฤติในการปฏิบัติ ใน คุณค่าที่เราสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ในชีวิตของเรา นี่ก็ให้ท่านได้เห็นได้ชม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาอินเดียด้วยก็ให้เหมือนกับได้มาด้วยนะ คือได้เห็นด้วย และท่านได้น้อมจิตในการกราบสักการะ ต้นอนันทโพ ขอพลังแห่งบุญกุศลคุณงามความดีความศรัทธาที่เรามีอยู่ ได้เป็นเครื่องส่งผลให้พวกเราเนี่ย มีความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ในการที่จะนำตนไปสู่การปฏิบัติ ในพระธรรมคำสั่งสอน ทั้งทางโลกก็ให้มีธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองเป็นเครื่องนำพา ทั้งทางธรรม ก็ให้มีธรรมะเป็นเครื่องอาศัย ในการที่จะรักษาจิตใจเรา ให้สามารถที่จะมีความสุขตามฐานะ และก็สามารถที่จะนำธรรมไปต่อสู้ปัญหาอุปสรรค หรือว่านำเราไปสู่การเข้าใจที่จะปลดปล่อย ความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าไม่หลง ในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น เพราะว่าสุดท้ายชีวิตของพวกเราก็จะต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น เราจะต้องสร้างคุณค่าทางจิตใจ ที่เรียกว่าบุญกุศล สร้างสติปัญญาที่จะคุ้มครองจิตใจ หรือว่านำพาจิตใจเรา ไปสู่ภพภูมิหรือว่าการเดินทางในวัฏสงสารที่ให้สามารถที่จะ ประสบความสุขได้ในภพหน้าชาติหน้า หรือว่านำพาให้เกิดปัญญาที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้คือพระนิพพาน ขอท่านทั้งหลายจงได้อธิษฐานจิต น้อมกราบสักการะต้นอนันทโพที่ วัดพระเชตวันมหาวิหาร ขอพลังแห่งบุญกุศลคุณงามความดีความศรัทธา จงส่งให้พวกเราทั้งหลายเจริญด้วยบุญคือความดีเจริญด้วยธรรมคือสติปัญญา ให้เกิดคุณค่าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ